ไอ้งี่เง่าเนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ คนแก่บาดเจ็บสาหัสแล้วเนี่ย
แต่แค่มุมไหนซอมบี้ชัด
จะว่าไปเจ้าพวกเมื่อกี้เป็นซอมบี้ที่ปวกเปียกซะจริงเลยเนาะ
เออ อ่อนแบบนั้นแค่ warm up อุ่นเครื่องยังไม่พอมือเลย
แต่ว่าไม่ประมาทเป็นดีที่สุดนะ ถ้าบอกไม่ได้ว่ามีตัวอะไรซุ่มอยู่ตรงไหนอีกบ้าง
เฮ้เฮ้ จู่ๆก็เกิดปอดแหกขึ้นมาหรือไงไอ้นักดาบติงตอง
โอ้โหไฟไอ้กุ๊กงี่เง่าอย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะเหมือนกับแกหมดสิ
โอ้ยว่าไงนะไอ้หัวมอสจอมหลงทาง
ข้องใจหรือไงไอ้คิ้วม้วน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป เมื่อกี้ฉันเห็นแล้วเออเออพวกเจ้าเก่งกาจกันน่าดูเลยนี่นาเฮ้ยขอหอบหน่อยโอ้ยโอ้ยช่วยฟังเรื่องที่ฉันจะพูดหน่อยได้หรือเปล่าอะฮะ
เฮ้ยคนแก่บาดเจ็บนี่
ก็บอกแล้วไงซอมบี้ชัดๆนะ
เออคือเออฉันเป็นแค่คนแก่บาดเจ็บต่างหากหรอก
แยกไม่ออกเว้ยสารรูปแบบนั้นเป็นซอมบี้ไปไป
เจลูฟี่เมื่อกี้เห็นตัวหดอยู่นี่นะ
พอใช้เกียร์คนยักษ์ ร่างกายจะหดลงตามระยะเวลาที่ใช้ไป
วิชาต่อสู้ใหม่ของลูฟี่เฮ้ยมันทำให้ร่างกายต้องรับภาระมากเกินไปหรือเปล่า ชักจะเป็นห่วงแล้วดิ อีกหน่อยต่อไปข้างหน้าถ้าเจอศัตรูที่มันเก่งกว่านี้รับรองว่าหมอนี่จะต้องฝืนตัวเองแบบนี้อีกแน่ๆเลยพวกเราต้องทุ่มเทให้มันมากกว่านี้
อืม จริงด้วยเนอะ ฮะ
เฮ้ยซอมบี้ยังมีตัวที่เงาไม่หลุดเหลืออยู่อีกแล้วแล้วฉันเป็นแค่คนแก่บาดเจ็บต่างหากแยกไม่ออกเลยไฟเป็นซอมบี้ไปเถอะ